ทุกคน <laughs> เหลืองอลามไปหมดเลยเห็นไหมคะ เดินรับอากาศสดชื่นค่ะทุกคน เดี๋ยวมาเห็นตาลุงนะ ไป ทุกคนค่ะรุ้งซ่าพาแซ่บวันนี้มาพาเก็บกระเทียมป่าค่ะทุกคนค่ะ กระเทียมป่าเยอะมาก เราจะเอาไปผัดน้ำมันหอยนะคะ ทุกคน นี่ ไม่ได้เอาไอ้นั้นมา ไม่ได้เอาอุปกรณ์มาเก็บ ขอดึงยังสี่เลยนะ ไม่ได้ตั้งใจจะมาเก็บจะเอาใบมันไปผัดค่ะทุกคนค่ะ ทุกคน ทุกคนเขามีเยอะมากเลยนะเนี่ย กระเทียมป่าเยอะแห้งดูสิ เอาไปผัดนะคะ ทุกคนค่ะจะเอาไปผัด ลุงยางมาบ่ไกลนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่เองไม่ได้ออกไปไกลเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ ไม่ได้เอามีดเอาอุปกรณ์อะไรมาขุดนะคะ ดึงไปด้วยมือนี่แหละทุกคนค่ะ มันเยอะมากแบบว่าต้องไปออกข้างนอกเลยค่ะทุกคนค่ะ อยู่ที่เดียวเก็บได้เยอะขนาดนี้เลยดูสิ เยอะไหมคะ ทุกคน บุกป่าฝ่าดง ไปตามเก็บต้นกระเทียมค่ะ มันเยอะมากนะคะทุกคนค่ะ แต่อันนี้ก็เห็นแล้วนะคะ คือมันเยอะแห้ง แต่เราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ออกกำลังกายไปด้วยเก็บกระเทียมป่าไปด้วยนะคะ กระเทียมป่าเอาไปผัดน้ำมันหอยค่ะทุกคน โอ้ทุลักทุเล เดี๋ยวให้ดูค่ะว่ามันเยอะแค่ไหน กระเทียมป่าทั้งนั้นเลยนะคะนี่ เยอะมากเห็นปะ เยอะมาก แต่อันนี้อยู่ข้างทางไม่เก็บนะคะ นี่ ที่เห็นเขียวๆข้างบนเนี่ย เป็นกระเทียมป่าทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนค่ะ สามารถเก็บได้เลยนะนู่นนะ กระเทียมป่าค่ะทุกคน เยอะมาก ส่วนนี้ฉันก็จะเดินไปเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะออกกำลังกาย แต่กระเทียมเยอะๆอย่างนี้มีคนเก็บไหมมีแล้วค่ะทุกคนค่ะมีคนเก็บนะแต่เขาจะเก็บไปขายแต่ถ้าเป็นชาวบ้านเก็บกินเองอะ่ะ เขาไม่เก็บนะคะทุกคนค่ะ ถ้าให้เขามาเก็บไปกินเองโดยชาวบ้านที่เป็นแบบอย่างคนสวิตแท้ๆฝรั่งแท้ๆเนี่ยเขาจะบ่เก็บเลยนะคะเขาบอกว่า เขาย่านมันเบื่อ ย่านแบบตาย <laughs> ขันสมมติเบื่ออีหยังสิมันกะ มันบ่คือเขาซื้อเองขันเขาซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อในร้านอ่ะเขาก็จะสิมั่นใจว่า มันปลอดภัยแฟนลุงนี่สิบ่ให้เก็บเลยนะอันนี้อ่อนจนแห้งนะคะจังไหมานี่ บ่อ่อนกับบ่ไหมา อยากมาเก็บ ทุกคนค่ะมันบรรยากาศเนี่ยอันนี้กลางเมืองซูริกเลยนะคะน้ำตรงน้ำตก นี่เราจะไปเก็บค่ะทุกคน นี่ ทุกคนค่ะ อึบ ทางนี้ดีกว่า ทุกคนค่ะนี้เห็นไหมได้กระเทียมป่ามาแล้วค่ะทุกคนค่ะ จะเอาไปผัดนะคะ กระเทียมป่าจะเอาไปทำกับข้าวเขามีดอกด้วยนะคะทุกคนค่ะอันนี้คือดอกกระเทียมนะเบิ้ง ดอกเขาออกแล้วค่ะทุกคนค่ะดู ดอกสวยไหม นี่ ดอกเขาผัดอร่อยนะคะอีฉันได้มาแล้วเดี๋ยวจะเอาไปล้างแล้วก็ผัดทำเป็นน้ำมันหอยผัดตับผัดหมูผัดไก่ผัดแบบคือจังผัดต้นหอมดอกหอมมึงสี่ไหมคะทุกคนคะมันจะแซ่บนะคะวันนี้ทำคลิปเก็บกระเทียมให้ดูนะคะบ๊ายบายลาไปก่อนนะอุ้ยเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศด้วยนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงด้วยนะคะทุกคนที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ <laughs> เขาจะจะมีสะพานเล็กๆให้สิ ให้ข้ามคลองอยู่ทุกที่เลยนะคะ ก็สิข้ามกลับ ระหว่างทางกลับบ้านเนี่ย เห็นไหม ทางกลับบ้านนี่ก็กระเทียมป่าทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ เยอะมาก กลับบ้านแล้วค่ะทุกคนค่ะ หลังจากไปเก็บกระเทียมไปฉันก็จะขอกลับบ้านนะคะ เดินกลับบ้านสบายๆค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านไปทำให้ดูว่ากระเทียมป่าเอาไปเฮ็ดอีหยังแซ่บนะคะ ทุกคนค่ะ บ๊ายบายจุ๊บๆทุกคนค่ะในที่สุดก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ กลับมาพร้อมกับกาลิกกระเทียมค่ะทุกคนค่ะไปเก็บกระเทียมมา เอาไปผัดน้ำมันหอยคือสิแซ่บเนาะทุกคนค่ะ ไปดูกันว่ามันจะแซ่บไหมผัดมาชิมก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ครั้งแรกนะเขามีดอกน้ำนะคะ ทุกคนค่ะเบิ้ง นี่คือดอกนะคะ ดอกกระเทียมป่าเขาบอกว่าบางคนบอกว่านี่คือ the best part ที่ตรงที่อร่อยที่สุดว่าซ่านในเบิ้ง ดอกมันเอาไปผัด ผัดใส่ตับคือสิแซ่บนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> กลับมาบ้านดื่มกาแฟก่อน อีฉันไปข้างนอกไปดูบ้านคนอื่นบ้านเจ้าของดอกไม้ก็เต็มคือกันนะคะ